ความขัดข้องของ M-Flow ที่ยังไม่ flow คนที่โดนค่าปรับไปแล้ว แล้วเขากำลังจะคืนให้ เขาคืนทางช่องทางไหน แล้วคืนเมื่อไหร่ล่ะ แล้วถ้าเผลอขับผ่านไปแล้วยังไม่ได้จ่ายเงิน ต้องจ่ายเงินช่องทางไหน ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะตั้งแต่ M-Flow หรือว่าระบบหักค่าธรรมเนียมอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น เปิดให้บริการนะคะที่ทางหลวงหมายเลข เก้า ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็มีปัญหาดราม่าต่างๆมากมายเนี่ยโออยากให้ทุกคนไปฟังคำพูดจากปากอธิบดีกรมทางหลวงกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
ความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถติดหรือความไม่เข้าใจนะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะพยายามในการที่เออจัดจัดการเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับนะครับนะครับ M-Flow เนี่ยนะครับที่เราทำเนี่ยก็คือว่าที่ทำเพราะอะไรเพราะว่าต้องการลดปัญหาการจราจรติดขัดหน้าด่านเพราะว่ามันเป็นระบบที่วิ่งผ่านได้เลย แล้วก็มาจ่ายเงินทีหลังทำให้รถผ่านด่านเนี่ยได้มากกว่าเดิม ห้า เท่า รองรับนะครับรถผ่านแต่ละช่องทางเนี่ยได้ สองพันห้าร้อย คันต่อชั่วโมงต่อช่องนะครับ M-Flow เราเปิด สี่ ช่อง เพราะฉะนั้นก็วิ่งได้เต็มที่เนี่ยนะครับ หมื่นคันต่อชั่วโมง
จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าฟังนะคะระบบ M-Flow เนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็มีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นในมุมของโอนะโอเข้าใจแหละเพราะว่ามันคือช่วงแรกซึ่งท่านอธิบดีก็ยอมรับกับโอตรงๆนั่นแหละว่าปัญหาหลักๆมันมีสามส่วนส่วนแรกรถติดสะสมหน้าด่านอาจจะเป็นเพราะว่าประชาสัมพันธ์น้อยคนยังไม่รู้พอวิ่งวิ่งมาเอาเห็นว่าเอ้ยมันไปไม่ได้แล้วก็เบี่ยงเลนซ้ายมันก็ทำให้เกิดรถติดแต่ว่าปัญหาเรื่องนี้เขาแก้ไขแล้วนะคะมีการวาง barrier barrier นะคะมีจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแล้วก็พอมันเป็นกระแสดราม่ามานี่แหละก็กลายเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวคนก็รู้มากขึ้นก็อ่ะโอเคมันเป็น M-Flow ฉันไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นฉันก็เปลี่ยนเลนปัญหานี้ก็คลี่คลายค่ะ ส่วนในส่วนของการอ่อนประชาสัมพันธ์เนี่ยท่านอธิบดีแจ้งว่าจริงๆ M-Flow เนี่ยมีการประชาสัมพันธ์เรื่อยมานะคะตั้งแต่ช่วงกลางปี หกสาม แล้วแล้วก็ทดลองเปิดให้บริการในปี หกสี่ ก็คือประชาสัมพันธ์มาเรื่อยๆแหละจนกระทั่งมาเปิดใช้บริการจริงก็คือ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนประเด็นสุดท้ายเรื่องของค่าปรับสุดโหดต้องบอกว่าไม่จริงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องค่าปรับสิบเท่ามันถูกระบุเอาไว้ในกฎหมายตามพรบจราจรพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตราที่ เจ็ด เลยนะคะว่าใครที่ใช้รถใช้ช่องทางพิเศษแบบนี้แล้วเจตนาจะเลี่ยงไม่จงใจจ่ายเนี่ยโดนค่าปรับสิบเท่าเลยนะสมมติว่าค่าผ่านทาง สามสิบ บาทคูณสิบเข้าไป สามร้อย เท่ากับรวมกับค่าที่คุณต้องจ่ายเท่ากับ สามร้อยสามสิบ บาทค่ะแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าใครจงใจจะขับผ่านโดยจะไม่จ่ายกับคนที่แบบผ่านไปก่อนเดี๋ยวฉันจ่ายทีหลังนะดูเจตนายังไงท่านอธิบดีก็ตอบตรงไปตรงมานะคะว่าที่ผ่านมาเขาให้เวลาสองวันในการจะเคลียร์ค่าใช้จ่ายหมายถึงในส่วนของค่าผ่านทางนะถ้าในสองวันคุณเคลียร์เสร็จปั๊บคุณก็ไม่ต้องจ่ายค่าปรับแต่อย่างใดแต่ อย่างที่บอกนะคะว่าบางทีมันอ่อนประชาสัมพันธ์ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้คนที่เขาขับผ่านไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องของวิธีการใช้งานมันก็เกิน สอง วัน ซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็มีการแก้ไขใหม่ตามคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าจาก สอง วันให้ขยายเวลาเป็น เจ็ด วัน ถ้าหลังจากนี้คุณขับผ่านไปแล้ว คุณเคลียร์ค่าผ่านทางภายใน เจ็ด วัน คุณไม่เสียค่าปรับนะคะ ซึ่งกฎนี้จะใช้ยาวๆไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเลยค่ะ แล้วเราจะรับการแจ้งเตือนแล้วก็จ่ายในเรื่องของค่าผ่านทางหรือว่าค่าปรับทางไหนล่ะ อันนี้แบ่งเป็น สอง เคส เคสคนที่เป็นสมาชิกกับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ถ้าคนที่เป็นสมาชิกกันแน่นอนนะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูล หรือว่ามี เอส เอ็ม เอส ส่งมาแจ้งเตือนคุณให้ชำระค่าผ่านทางอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็มี สาม ช่องทางด้วยกันที่คุณสามารถจะเข้าไปจ่ายค่าผ่านทางได้ ทาง ไลน์ สะดวกที่สุด at sign mflowthai ฮะ หรือจะเป็นแอปพลิเคชัน MFlow Thai ก็ได้ หรือจะเป็นเว็บไซต์ของทาง MFlow ก็ได้ อธิบดีตอบตรงๆเลยฮะว่า สองหมื่น กว่ารายที่เขาปรับไปแล้ว เขาจะคืนให้ทุกรายค่ะ โดยคืนให้ตามช่องทางที่เขาตัดเงินคุณไปนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นตามบัตรเครดิต บัญชีธนาคาร M Pass หรือว่า Easy Pass นะคะ โดยจะดำเนินการคืนเงินให้ภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้แหละค่ะ ไม่เกินไปกว่านั้นหรอก ก็รอหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะ ทีนี้จะสมัคร MFlow ได้ช่องทางไหนบ้าง อย่างที่โอบอกไปนะคะว่าจริงๆ MFlow มีข้อดีมากๆนะคะ คือว่าถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการจะควักสตุ้งสตังค์จ่ายเงินตอนที่จะผ่านด่านไป ทำให้คุณเนี่ยสามารถจะผ่านด่านไปได้โดยตรงเลย ไปสมัครเลยนะคะ ตอนนี้แนะนำว่า แอดไลน์ค่ะ แอท mflowthai นะคะ เป็นช่องทางที่สมัครสะดวกที่สุด สอง นาทีเสร็จเรียบร้อย แล้วก็รู้ผลใน หนึ่ง วัน ให้คุณสามารถใช้งาน MFlow ได้แบบสบายๆแล้วเอาล่ะสุดท้ายนะคะ ท่านอธิบดีกรมทางหลวงมีอะไรอยากจะพูดกับคุณผู้ชม เชิญเลยค่ะ
ครับก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็คิดว่ามองว่าระบบนี้เป็นระบบเป็นระบบที่ดีนะครับ เอ่อวิ่งผ่านได้เลย แล้วจ่ายเงินทีหลังนะครับ ไม่ต้องไปมีเอ่อบัญชีที่ต้องไปค้างไว้ที่ไหนนะครับ จ่ายที่หลัง วิธีการจ่ายก็มีหลายแบบนะครับ จ่ายจ่ายจ่ายได้เป็นรายครั้งจ่ายตามรอบบิลนะครับตามตรงนี้นะครับ ช่องทางสะดวก คนเป็นสมาชิก M Pass Easy Pass ซึ่งมีเงินอยู่ในระบบอยู่แล้ว ก็สามารถตัดเงินผ่านตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถติดหรือความไม่เข้าใจนะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะพยายามในการที่เอ่อจัดจัดการเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับนะครับนะครับ คิดว่าตอนนี้ก็หลายๆอย่างก็ค่อนข้างจะคลี่คลายนะครับ
ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกช่องทางของ Spring Online เอาไว้ให้เจ้าโอด้วยนะคะ